สวัสดีค่ะแม่ฝ้ายป้ายยามาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ใครที่เป็นสายพาลูกเที่ยวนะคะ พาลูกเดินทางบ่อยๆนะคะ ไปเที่ยวเมืองไทยเที่ยวต่างประเทศนะคะ ต้องดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่าการพาเด็กๆไปเที่ยวเนี่ยต้องเตรียมยาไปให้ลูกด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะแม่จะมารีวิวว่ายาเวลาพาลูกไปเที่ยวเนี่ยควรเตรียมยาตัวไหนไปบ้างนะคะ รีวิวจากประสบการณ์จริงนะคะ ที่แม่เนี่ยได้พาลูกไปเที่ยวมานะคะ อย่างทริปล่าสุดนะคะก็คือไปญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อีกสองวันนะคะ แม่ก็จะไปเที่ยวญี่ปุ่นอีกเช่นกันนะคะ พาไปญี่ปุ่นบ่อยมากชอบนะคะ ซึ่งยาทุกตัวที่พามาในคลิปเนี่ยเป็นยาที่แม่เอาไปจริงนะคะ ใช้จริงนะคะ แล้วก็ปรึกษากับเภสัชกรมาแล้วนะคะ ว่ายาตามนี้นะคะ เอาไปได้เลยค่ะลูกฝ้ายเนี่ยตอนนี้อายุหนึ่งปีนะคะ ก็ตอนที่ไปล่าสุดในญี่ปุ่นเนี่ยก็คือตอนเขาสิบเดือนเนาะ ตอนที่แม่พาไปล่าสุดเนี่ยแม่เอายาไปค่อนข้างน้อย คือไม่เยอะมาก แล้วก็แบบเจอปัญหาค่ะทุกคน เป็นปัญหาที่ตกใจแล้วก็น่ากลัวมากๆนะคะ ก็คือลูกแพ้อาหารค่ะ แพ้แบบตาบวมนะคะ ยังดีไม่บวมมากนะคะ แล้วแม่เนี่ยไม่ได้เอายาแก้แพ้ไป แล้วที่ญี่ปุ่นนะคะ เป็นประเทศที่ซื้อยาตามร้านขายยาไม่ได้นะคะ คิดอย่างเดียวนะคะตอนนั้นนะคะว่าคือแบบต้องกลับไทยทันทีนะคะ ถ้าเกิดรู้อาการไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ย แต่โชคดีเตชะบุญนะคะ พี่สาวที่ไปทริปนี้เนี่ยเขามีลูกเล็กไป ไฟก็เอ้ยเรายืมยาเขาได้ไหม ก็เลยลองโทรหานะคะ คือแบบเหมือนไปแต่ว่าไม่ได้เที่ยวด้วยกันอย่างนี้เนาะ เขาก็บอกว่าเขาเอายามาพอดีนะคะ โชคดีมากนะเขามียาแก้แพ้เด็กนะคะ ก็เลยได้ยืมมาให้ลูกเรากินนะคะ ไม่งั้นลูกเราก็คือต้องกลับไทยแน่นอนนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลังจากที่เจอเหตุการณ์นั้นมานะคะ แม่ฝ้ายเนี่ยก็คือกลับมาบ้านนะคะ ลิสต์ยาแบบเช็คยาแบบแม่นๆทุกตัวนะคะ
โทรถามเพื่อนที่เป็นเภสัชกรนะคะแบบตัวนี้โอเคไหมไปโรงพยาบาลไปหาคุณหมอถามคุณหมอคือแบบ
เก็บรายละเอียดเยอะมากเลยนะคะ คลิปนี้นะคะก็เลยอยากจะมาทำรีวิวแบ่งปันกันนะคะ ว่าถ้าเกิดพาลูกไปเที่ยวนะคะ ควรจะพกไปประมาณนี้เนาะ เริ่มที่หมวดแรกนะคะ หมวดนี้เนี่ยเป็นหมวดที่ต้องมีเลย คือยังไงก็ต้องมีนะคะ ก็คือยาแก้ไข้ ยาลดไข้ แก้ปวดนะคะ แม่ก็คือใช้เป็นของพาราเซตามอลนะคะ ของเด็กนะคะ เป็นขวดยาพาราที่เป็นขวดแบบเนี้ย แล้วเขาก็จะมีเป็น syringe มาให้ ก็เอาเป็น syringe ไปแบบนี้นะคะ ซึ่งเจ้าพาราเนี่ยก็ต้องดูให้ดีนะคะว่าเป็นพาราแบบไหน กินทุกกี่ชั่วโมง ความเข้มข้นเยอะน้อยนะคะ แต่ข้อดีของการที่เป็นยาขวดที่คุณหมอจ่ายมาให้เนี่ย คือเขาจะคำนวณมาให้แล้วว่าเจ้าตัวมิลลิกรัมต่อ เอ็ม แอล ประมาณนี้ลูกควรกินกี่ เอ็ม แอล แต่ถ้าเกิดไปซื้อตามข้างนอกนะคะ ที่เป็นยาแบบพาราตามร้านขายยาทั่วไปเนี่ย ก็ต้องคำนวณตามน้ำหนัก สามารถกดค้นหาได้ว่าคำนวณยาพารากับน้ำหนักเด็กนะคะ ก่อนจะให้ลูกกินนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ คือตัวนี้อันนี้เนี่ยจำเป็นมาก ก็ไม่เคยคิดว่าจำเป็นขนาดนี้จนล่าสุด ลูกป่วยแบบไข้ขึ้นสูงจัดสูงแบบวัดได้ สี่สิบ สี่สิบเอ็ด องศาทุกคนคือสูงมากซึ่งแบบคิดในใจว่าพาราเอาไม่อยู่และโชคดีที่บ้านมีตัวนี้พอดีนะคะก็คือไอบูนะคะไอบูโพเฟนนะคะเป็นยาลดไข้สูงนะคะซึ่งลูกฝ้ายตอนที่สูง สี่สิบอะให้คว้าไอบูให้กินเลยนะทุกคนกินไอบูตอนนั้นก็เอาไม่ลงนะก็คือไปโรงพยาบาลต่อเลยจ้ะแต่ถ้าเกิดในเบื้องต้นถึงว่าเกิดไปต่างประเทศอย่างเงี้ยการไปหาหมอเข้าโรงพยาบาลอะมันยากเนอะปะซึ่งถ้าเกิดลูกไข้สูงจริงๆให้กินไอบูไปก่อนอย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังช่วยระยะเวลาการก่อนจะไปหาคุณหมอเนี่ยยังแบบยังมียาลดไข้สูงช่วยอยู่นะคะไม่งั้นเดี๋ยวลูกจะช็อกก็ยาลดไข้นะคะฝ้ายแนะนำไปสองตัวนะคะคือยาลดไข้ทั่วไปคือพารานะคะกับยาลดไข้สูงก็คือไอบูนะคะแล้วก็ของที่ควรอยู่ในกระเป๋ายาด้วยกันทุกครั้งทุกทริปที่ไปนะคะก็คือเจ้าตัวนี้นะคะเทอร์โมมิเตอร์เนาะก็เคยบอกไปแล้วว่าเทอร์โมมิเตอร์เนี่ยสำคัญมากๆในการติดตัวไว้ในการเป็นแม่ลูกอ่อนนะคะเพราะว่าถ้าเกิดลูกเราป่วยเนี่ยเราจะได้วัดแล้วก็เก็บอุณหภูมิไว้เวลาไปแจ้งคุณหมอนะคะว่าเอ้ยลูกแบบไข้สูงมากแบบสามสิบแปด สามสิบเก้าหรือแบบเราอาจจะคิดเองว่าลูกเราไข้สูงแต่พอไปแบบวัดอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่สูงมากก็ได้เพราะว่าอุณหภูมิเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยบางทีเวลาไปจับเนี่ยมันก็ไม่ตรงกันเนาะซึ่งตัวนี้เนี่ยฝ้ายใช้ของยี่ห้อ Terumo นะคะตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วว่าตัวนี้เนี่ยดีวัดเร็วได้ค่อนข้างแม่นยำค่อนข้างตรงนะคะแล้วก็เป็นตัวที่โรงพยาบาลหลายๆที่เขาใช้นะคะซึ่งตัวนี้นะคะสามารถหาซื้อได้ที่แอปส้มนะฝ้ายก็ซื้อแอปส้มมาเหมือนกันแล้วก็นี้นะคะเป็นแผ่นแปะลดไข้นะคะซึ่งความจริงเนี่ยคุณหมอแนะนำว่าถ้าเกิดลูกไข้สูงมากๆเนี่ยการใช้แผ่นพวกนี้บางทีเอาไม่ค่อยอยู่ก็ควรจะใช้แบบผ้าชุบน้ำเย็นแล้วก็เช็ดตัวนะคะเช็ดตัวหรือว่าพักไว้ที่หัวหรือว่าพวกแบบแผ่นเจลที่แช่ตู้เย็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดแบบบางทีเดินทางอ่ะ
ขึ้นเครื่องอยู่บนรถหรือแบบบางที่ที่แบบไม่สะดวกหาผ้าอะไรเงี้ย
การมีอันนี้เอาไว้ก็สามารถช่วยได้ประมาณหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีผ้าหรือมีเจลแช่ตู้เย็นอย่างนั้นอ่ะอันนั้นจะช่วยได้ดีกว่าอันนี้แม่แค่พกเอาไว้ฉุกเฉินเฉยๆต่อไปนะคะเป็นพวกเรื่องแบบของช่องท้องเนาะก็จะมีเป็นยา Air X นะคะเป็นแบบยาช่วยลดอาการท้องอืดท้องเฟ้อนะคะแล้วก็เรื่องของท้องเสียนะคะถ้าเกิดเด็กบ้านไหนเนี่ยแบบเป็นเด็กเล็กแล้วท้องเสียเนี่ยคุณหมอเขาแนะนำว่าให้แบบกินเจ้าตัวนี้นะคะเป็นเกลือแร่ทุกคนเกลือแร่แบบเกลือแร่ผู้ใหญ่เลยเคยเห็นไหมมันคือผง โอ อาร์ เอส นะคะซึ่งเขาก็จะเขียนเลยว่าสำหรับแก้ท้องเสียละลายน้ำนะคะคือเกลือแร่เนี่ยต้องดูให้ดีนะมันมีเกลือแร่สำหรับแบบออกกำลังกายกับเกลือแร่ท้องเสียนะคะเวลาไปซื้อเนี่ยต้องพูดให้ชัดเจนนะว่าเอาเกลือแร่แบบท้องเสียนะคะซึ่งเด็กเล็กนะคะถ้าเกิดท้องเสียอ่อนๆแม่ก็ละลายตัวนี้นะคะให้ลูกกินนะคะแต่ว่าไม่ได้ให้กินทีเดียวนะค่อยๆให้จิบนะคะหมายถึงว่าเทใส่แก้วน้ำลูกนะคะก็ค่อยๆให้จิบหรือว่าจะใส่ช้อนป้อนก็ได้นะคะอันนี้เป็นยาที่ถ้าเกิดติดไปนะคะพ่อแม่ก็ใช้ได้ลูกก็ใช้ได้ค่ะแล้วก็ต่อไปนะคะเป็นตัวที่ฝ้ายเนี่ยก็คือจะไม่ลืมเอาไปอีกเด็ดขาดนะคะที่เราต้นคลิปไปเนาะว่าแบบลูกฝ้ายเคยแพ้อาหารที่ญี่ปุ่นแล้วแบบ
คิดในใจคือโทษตัวเองหน่อยนะว่าแบบทำไมแม่ไม่เอาแก้แพ้มาอะไรเงี้ยแล้วแบบไปยืนหน้าร้าน drugstore ที่ญี่ปุ่นอะแล้วก็บอกเขาแบบเอ้ยลูกเป็นผื่นจริงๆเอารูปให้ดูอะไรเงี้ยเขาก็แบบทำได้แค่แบบ
ไม่ได้จริงๆเขาขายให้ไม่ได้ต้องได้แบบใบคำสั่งแพทย์เท่านั้นอะไรเงี้ยเราก็แบบโอ้ยแบบ อ่ะตัวนี้คือ Aerius นะเป็นยาแก้แพ้นะคะแบบ
แพ้อาหารแพ้เกสรแพ้ฝุ่นแพ้อะไรอย่างเงี้ย
ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะคะแก้แพ้นี่จำเป็นนะทุกคนเพราะเราไม่รู้ว่าลูกเราประเทศที่เราไปเนี่ยเขาจะแบบแพ้อะไรบ้างคือแบบมันสามารถจะแพ้ทุกอย่างว่าเด็กเนาะปะซึ่งแบบแก้แพ้จำเป็นนะจำเป็นแบบมากๆแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือเป็นคอเฟนิรามีนนะคะแก้แพ้เหมือนกันแต่ว่ากินแล้วจะง่วงนะคะเขาเลยจะใช้กับแบบลดน้ำมูกถ้าเกิดแบบเป็นน้ำมูกเยอะๆก็จะมาทานเจ้าตัวนี้นะคะคอเฟนนะคะแต่ถ้าเกิดแบบเป็นแพ้แบบไม่ได้แบบมีน้ำมูกไหลเยอะแบบเป็นแพ้คันแพ้อะไรอย่างเงี้ยก็จะใช้เจ้าตัว Aerius นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยง่วงเท่าเจ้าตัวนี้ก็คือคอเฟนนะคะคือสิ่งหนึ่งเวลาแม่ไปโรงพยาบาลนะไม่ว่าจะแบบฉีดวัคซีนหรือว่าถ้าเกิดลูกป่วยอย่างเงี้ยแม่จะชอบแบบขอยาคุณหมอมาไว้แบบเออหมอแบบยาไหนที่จำเป็นในการเดินทางในการใช้สามัญประจำบ้านเนี่ยฝากติดมาให้หน่อยแล้วก็ฝากโน้ตมาให้หน้าแบบหน้าฉลากเลยว่าแบบตัวนี้แบบเหมาะกับอะไรกินแบบไหนเพราะว่าแม่ก็จะลืมนะคะซึ่งอย่างเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะโน้ตมาให้เลยว่าแบบ
กินช่วงมีน้ำมูกเยอะๆแต่ว่ากินแล้วง่วงอะไรเงี้ย
หรือบางทีนะคุณหมอไม่ได้โน้ตมาให้นะคะเวลาแบบพยาบาลเอายามาให้ก่อนกลับบ้านเนี่ยแม่ก็คือเอาปากกามาเขียนหน้าฉลากนะว่าแบบตัวนี้กินแล้วเป็นยังไงลดอะไรกินแล้วง่วงไหมใช้กับอะไรนะคะเขียนไปที่หน้าฉลากนะเพราะบางทีเนี่ยกลับถึงบ้านเนี่ยเราก็ลืมเออควรเขียนโน้ตไว้เลยนะคะอย่างแม่ฝ้ายก็คือเขียนไว้เลยซึ่งนอกจากการกินยานะคะการมีน้ำมูกเนี่ยสิ่งที่จำเป็นมากก็คือการล้างจมูกนะคะในเด็กเล็กนะคะแม่ก็จะเอาเจ้าตัวนี้ไปด้วยนะคะเป็นแบบสลิงล้างจมูกเนาะแม่ๆทุกคนน่าจะคุ้นนะกับเจ้าตัวนี้เนาะซึ่งการล้างจมูกนะคะสิ่งที่จำเป็นในการควบคู่กันก็คือน้ำเกลือนะคะแต่ว่าเดินทางเนี่ยบางทีแม่ก็จะใช้แบบพวกแบบซองอะค่ะอันนี้ของฮาชินะคะเป็นแบบซองละลายน้ำสะอาดนะคะเขาจะมีบอกนะว่าแบบใช้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะคะซึ่งก็สามารถอ่านตามพวกหลังซองได้เนาะแม่ก็จะละลายตัวนี้กับน้ำต้มสุกนี้นะคะแล้วก็เอาตัวนี้เนี่ยดูดแล้วก็ล้างจมูกสำคัญมากนะคะถ้าเกิดลูกมีน้ำมูกนะคะยังไงก็ต้องล้างนะต้องเอาออกไม่งั้นนะลูกก็จะแบบฟึดฟัดแล้วก็จะไอแล้วก็จะแบบคันคอหายใจไม่ได้นะคะต้องล้างค่ะจำเป็นมากแล้วก็มาต่อที่ประเภทยาแก้ไอนะคะแก้ไอเนี่ยแม่ใช้ของเฟเมกนะคะเป็นเฟเมกไซรัปนะคะก็เป็นละลายเสมหะแล้วก็แก้ไอนะคะแล้วก็อีกตัวนะคะก็คือเมปตินนะคะเมปอินนะคะเดี๋ยวฝ้ายขึ้นชื่อยาไว้ให้นะทุกตัวคือฝ้ายก็ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นยาถ้าเกิดไอมากเนาะคุณหมอก็จ่ายไว้ให้บางทีแบบเขาก็แบบบอกว่าเออคุณแม่เอาไว้ติดไว้ไหมถ้าเกิดลูกไอเยอะๆไอมากๆอะไรเงี้ยก็มีตัวนี้ซึ่งแน่นอนนะคะก็ให้คุณหมอโน้ตมาให้เหมือนเดิมนะคะว่าไอมากให้เอาตัวนี้แล้วก็สุดท้ายนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยากินเนาะส่วนอันนี้เนี่ยเป็นยาทาภายนอกที่แม่ก็เตรียมไปทุกทริปแล้วก็ได้ใช้นะคะก็คือตัวแรกนะคะเป็นยาของคุณหมออันนี้แนะนำนะคะให้แบบไปขอคุณหมอนะคะถ้าเกิดแบบลูกแบบเป็นเด็กที่ผิวแพ้ง่ายเนาะทุกคนนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบเป็นเด็กที่เป็นผื่นเยอะแบบเป็นคันเยอะอะไรเงี้ยคุณหมอต้องเคยจ่ายมามันเป็นแบบ ที เอ Milk Lotion นะคะเป็นตัวที่แบบมีสเตียรอยด์ผสมนะคะก็คือทามันก็จะช่วยลดการคันลดรอยแดงต่างๆได้นะคะแต่ว่าแบบข้อเสียคือเป็นสเตียรอยด์ก็จะใช้ได้ไม่เกินเจ็ดวันเนาะแล้วก็ต้องจ่ายภายใต้คำสั่งของคุณหมอเท่านั้นนะคะแต่ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดแบบเอาไปต่างประเทศนะแล้วลูกคันนะทาแป๊บเดียวก็คือหายอ่ะคือแบบไม่มีตัวไหนช่วยได้เท่าสเตียรอยด์จริงๆแม่ก็คือติดเอาไว้นะคะแล้วก็หลอดนี้นะคะที่แบบเคยรีวิวไปแล้วเนาะว่าแบบขึ้นเครื่องแล้วก็คือแม่น่ะชอบมากเพราะว่าเวลาขึ้นเครื่องทุกคนอากาศมันจะเปลี่ยนใช่ป่ะผิวก็จะแห้งเนี่ยแม่คือก็คือจะโบกนะคะอันนี้ no sponsor tie-in นะแม่พูดถึงเฉยว่าแบบหรือจะครีมยี่ห้อไหนก็ได้นะก็คือแบบควรจะมีครีมหลอดเล็กๆที่แบบสามารถติดขึ้นเครื่องติดตัวได้ถ้าเกิดลูกคันผิวแห้งอากาศเปลี่ยนนะคะก็สามารถโบกได้นะคะหน้าเนอร์เขาแตกตึกนะคะก็โบกพวกครีมพวกมอยเจอไรเซอร์ไปได้หลักๆนะคะก็ประมาณนี้นะคะซึ่งที่แม่พูดไปเนี่ยเป็นยาแบบยาสามัญนะคะสามารถทานได้เลยนะคะแต่ว่าวิธีการทานเนี่ยแต่ละบ้านเนี่ยไม่เหมือนกันนะเพราะเด็กเนี่ยแต่ละคนเนี่ยจะน้ำหนักไม่เท่ากันเนาะน้ำหนักอายุตัวแปรต่างๆในการคำนวณยาที่กินนะคะซึ่งถ้าเกิดแบบคุณแม่เข้าโรงพยาบาลเนี่ยข้อดีก็คือเขาจะแบบคำนวณมาให้แล้วว่าแบบเด็กควรจะกินเท่าไหร่เขาก็จะเขียนไว้เนาะว่าแบบเนี่ยครั้งละกี่ มิลลิลิตร วันละกี่ครั้งอะไรเงี้ยคือฝ้ายอ่ะจะชอบยาที่แบบมีฉลากแบบนี้มากกว่าหนึ่งก็คือปลอดภัยลูกเราสามารถกินตามโดสที่คุณหมอแนะนำมาให้ได้แล้วก็สองมันก็คือจะมีชื่อยาครบแบบรายละเอียดต่างๆของผลิตภัณฑ์ยาต่างๆนะคะคือถ้าเกิดคุณไปที่ไหนแล้วเขาแบบให้ declare ยาเนี่ยมันก็จะยังแบบโอเคสามารถเห็นฉลากได้ชัดเจนนะคะควรเอายาแบบเต็มขวดไปนะไม่ควรแบ่งไปนะไม่ควรแบบไปใส่เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอย่าแบ่งนะคะต้องมีฉลากยาให้ครบนะคะแล้วก็ข้อดีข้อที่สามของพวกขวดยาเต็มๆรูปแบบแบบพวกนี้นะคะก็คือมันจะมีวันหมดอายุยาค่ะขึ้นชัดเจนนะคะว่าแบบวันหมดอายุเมื่อไหร่นะคะอย่างเช่นเจ้าตัวนี้เนาะมันก็จะบอกว่าแบบเนี่ยหมดอายุเนาะตอนนี้ใช่ไหมแล้วก็เขาจ่ายยามาวันที่เท่านี้คือแม่ก็จะรู้แล้วว่าอ๋อ
อ๋อยานี้เนี่ยหมดอายุอีกสามปีก็คือกินได้แต่ว่าถ้าเกิดแบบโอ้เปิดมานานแล้วอะไรเงี้ยเกินแบบปีนึงหรือว่า
นานเกินไปอ่ะก็ต้องดูนะว่าข้างในเนี่ยน้ำยามันยังโอเคอยู่ไหมหรือว่าถ้าเกิดเพิ่งเปิดไม่นานโอเคปลอดภัยกินได้นะคะคือเรื่องยาเนี่ยหมดอายุเนี่ยสำคัญมากๆนะคะแม่ก่อนให้ลูกกินนะบางคนนะลูกไม่ได้ป่วยนานเนาะก็แบบเออก็โกยๆมาอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยเอาไปเนี่ยยาหมดอายุนะคะต้องดูนะหมดอายุเนี่ยสำคัญมากเนี่ยข้างๆเนี่ยดูตลอดนะคะดูให้ทุกครั้งก่อนจะให้ลูกกินนะคะยาที่เอาไปนะคะไม่ได้แบบเป็นการแช่งนะคะว่าลูกจะป่วยทุกคนคือมียาดีกว่าไม่มีนะแล้วยิ่งต่างประเทศเนี่ยการซื้อยาเองเนี่ยคือยากมากการหาหมอต่างๆนะคะอย่างน้อยเนี่ยถ้าเกิดลูกเป็นหนักเนี่ยแล้วเราให้กินยาเอาไว้เนี่ยอย่างน้อยมันก็แบบยังพอช่วยเขาได้ก่อนจะไปเจอคุณหมอเนาะหรือถ้าเกิดเขาเป็นไม่มากนะคะกินยาแป๊บเดียวก็ดีขึ้นนะคะก็ เหมือน save ลูกเราด้วยเนาะ แล้วก็สำคัญอีกเรื่องนึงนะคะ อยากจะโน้ตเอาไว้นะคะ ก็คือเวลาจะเดินทางไปประเทศไหนเนี่ย ให้เช็คก่อนทุกครั้งนะคะ ว่ายาอันไหนที่เขาห้ามนำเข้านะคะ อย่างเช่นนะคะ ฝ้ายจะไปญี่ปุ่นเนาะ ฝ้ายก็จะแบบ search หาเลยว่ายาที่ห้ามนำเข้าประเทศญี่ปุ่นนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เช็คว่าเออมันตรงกับเราไหมนะคะ ก็จะไม่เอาไปนะคะ เพราะถ้าเกิดเสี่ยงเอาไปเนี่ย สามารถโดนส่งกลับประเทศได้เลยนะคะ อันตรายมากๆเลยโอเคค่ะ วันนี้แม่ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ การไปเที่ยวนะคะ ยาเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยอาจจะหาซื้อยาได้ง่ายเนาะ แต่เมืองนอกเนี่ยไม่ใช่นะคะ แบบยากมากๆเลยนะคะ การเตรียมไปนะคะ เตรียมไปแล้วไม่ได้ใช้นะคะ ดีกว่าแบบจะใช้แล้วไม่มีนะคะ เดือดร้อนมากๆเลยนะคะ แบบนั้น แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ฝ้ายด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ